สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube อีกหนึ่งลูกสาวของดาราชื่อดังในวงการบันเทิง อย่างน้องมายูภูรดากำเนิดพลอย ลูกสาววัยเจ็ดขวบของหนุ่มกรรชัย และเมย์เฟื่องอารมณ์ โดยพี่ๆแฟนคลับจะได้เห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องมายู ตั้งแต่แรกเกิดจนปัจจุบัน ผ่านไอจีของพ่อหนุ่มแม่เมย์อยู่บ่อยๆ วันนี้เราจะพาไปส่องพัฒนาการดีเลิศของน้องมายูกันค่ะที่แม่เมย์โพสต์ผ่าน ไอ จี แอทเมย์เฟื่อง เป็นภาพวาดจากฝีมือน้องมายูทั้งหมด สาม ภาพ ที่ระบุแคปชั่นว่าผลงานพี่ยูค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้ง สาม ภาพนั้นเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต้องตะลึง กับฝีมือนักศิลป์ของน้องมายู ลายเส้นเป๊ะ แถมลงสีก็เนียนสวยเสมือนภาพถ่าย งานนี้ต้องปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก Entertain ที่นี่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ